ครับผมบนฐานนะครับทีมงาน เสียถาสั่งลุยนะครับพระเอกดาวลุงของเฮานะครับผม พระเอกดาวลุงเราอีกหนึ่งค่ายนะครับ เสียถาสั่งลุยนะครับผมได้นะครับน้องไส้มือนี้เต็มที่นะครับ เอาโฉกเอาหมานครับสนามหมาน ครับผม โอ้ยค่อยๆค่อยๆโยนถึงนี้เอาโยนกันไปไม่ต้องโยน เอานั่นแล้วต่อไปยังวะแต่ไม่โยน นี่นะครับทีมงานเสียถาสั่งลุยนะครับบางนี้นะครับ
ฮะ ฮะ เนี่ยเตี้ยเนี่ยเตี้ยหาหาร้อยเดินคือเก่าอยู่บ่
ห้าร้อยเดินคือเขาอย่าโยนเงินให้การ
ให้คนเล่นอีกห้าร้อยเนาะโอเคผมจะเล่นให้
ไหวไหว ไหวไหว ครับดากจะลองเนี่ยเลยนะจำตองไว้
ผมว่างไว้เชื่อน้อย
เออบ่แน่นบ่แน่น
อย่าอย่าเริ่มแพ้ครับ ไอ้ผาเจ็บเลย ผาเจ็บเพิ่งนะ
ใจเย็นใจเย็นครับทีมงานครับ เขาถือว่าเป็นเจ้าถิ่นนะครับ
บัตรกันละพึกแล้ว บริจาคแล้ว โอ้ สองพัน หา
จะเดินนี่หว่าไปกินคนอยู่ ฮะ ฮะ จะเดินระบบ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับพี่เลี้ยงกำลังเงียต่อนะครับ ฟอกฟอกกดไลค์นะกดไลค์นะ
ให้ผมกินน้ำสามพัน เดี๋ยวเรื่องอะไรนะเด้อกินน้ำไปท้า แม่กินน้ำไปท้าเด้อ
พี่เลี้ยงกำลังเงียต่อต่อสายไฟนะครับเสียถาบางนี่นะครับผม
บางว่าหันนั่น ไอ้โน่ไอ้โน่ บางว่าหันบ่ได้เรียนเลย ตัวนี้ยักบาทนี่ นี่สามพันเนาะ เออสามพันกับอันตัวอันตัวเขาว่าอันตัวอันตัวว่าหล่นห้าพัน เป็นแปดพันบ่ แปดพัน คือว่าหันเลยครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เสียถาสั่งลุยนะครับบ้างนี้นะครับ พระเอก ดาวลุงอีกหนึ่งค่ายครับน้องโจไปเลยครับ มาเชียร์ไหมครับ
ให้กำลังใจน้องชายครับ
ให้กำลังใจน้องชายนะครับผม เอาแหกเอาหมานกับโจไส้ทองนะครับมื่อนี้มาเชียร์เสียถานะครับ มือแรงขามโค้งจักทุ่มครับ มือแรงไม่ได้ขามนะครับ อาทิตย์หน้านะครับผม
เจ๊ไปไง
ทีมงานเสียถาสั่งลุยครับ พระเอกอีกหนึ่งค่ายนะครับ สุดยอดของการเดินทางครับบางนี้ การเดินทางจังหวัดแรกถือว่าสุดยอดนะครับ สุดยอดของการเดินทางนะครับเสียถาสั่งลุยนะครับ มากหน่อยสำหรับโปรดติดตามนะครับทีมงานเสียถาสั่งลุยนะครับ พ่อโยกเบียร์ทำงานนะครับเสียถา สุดยอดมากๆนะครับการทำงานนะครับผมรอลุ้นที่องศานะครับ เสียถาสั่งลุย ดันอยู่เนาะ เห็นตัวใหญ่นะครับยังเผายังดันอยู่นะครับ ดันอยู่เลยอ่ะเห็นใหญ่พร้อม
กินกันยากเรื่องไฟบางตัว
เบิ่งกันลุ้นกันนะครับก็ถือว่าเห็นตัวใหญ่นะครับแต่ก็ถือว่าบินสูงนะครับ
มันถอดเห็นตาเป่าเลยเลย
อืม แต่ว่าสูงกว่ามือนั่นได้ล่ะ สูงสูงกว่ามือได้สามร้อยห้าสิบได้ล่ะบอกง่ายๆ เบาครับเบาครับเบิ่งกันลุ้นกันนะครับ
ลุ้นกันไปลุ้นกันไป
เบาโฟกว่าเบาอยู่
จะเห็นตัวไงด้วยครับเห็นตัวไง
แต่ว่าเห็นตัวใหญ่นะครับ โอ้โหโหลอยู่ไหม
บ่ได้กินกันเนาะไฟ
บ่ได้กิน
พอมีเก้าสิบเนี่ยทั้งเทิง
อืม เห็นตัวใหญ่นะครับบ้างนี้นะครับทีมงานเสียถาสั่งลุยนะครับ อีกสองร้อยบ่บ่บ่ขามดอกไอ้
บ่ข้ามบ่ข้าม
บ่ขามดอกแต่ว่าเออ อืม แต่เบ้าของเขาอีดีเนาะ
เบาอยู่
มันดันเนาะ
เออมันเห็นตัวใหญ่เว้ย
แต่มันเห็นหน่อยก็บังมือนั่นเด้
งาน
เบิ่งกันลุ้นกันนะครับสำหรับทีมงานเสียถาสั่งลุยนะครับ
ลุ้นกันไปลุ้นกันไป โอ้มันเห็นใหญ่แฮงเว้ย
<laughs> เห็นใหญ่นะครับแต่ก็ถือว่ามีความเบานะครับไอ้อาภาคไม่ได้ว่าเห็นใหญ่ว่าซั่น
เห็นใหญ่แต่ว่าก็ได้ลุ้นกันนั่นละ
ได้ลุ้นกัน
สร้างพวกไรก็เสียยาก
เออ
พวกยั่งก็ยังเสียยากอยู่กัน
อ่ามันเห็นใหญ่เนาะ
เออยากมันเข้ากลางอยู่
ร้อยแปดสิบห้าเลยดิ
มันเห็นใหญ่เว้ย
โอ้คือเบาของเขาเสียเบาครับเบาครับ
เบาเบานะครับเบา
เรื่องเบาเยาเราเบาอีหลีครับผม แต่ว่าสีขามหรือไม่นะครับ สองร้อยผ่านไป โอ้เบาเลยไอ้
สร้างน่ะมีแต่กินกับเจ้าพวกย่างนั่นรอแต่ว่าสิเปิดหมวกได้บ่
โอ้คือถิ่มหัวเลยไอ้ ท่านี่คือถิ่มหัวแถวะ
อ้าวอ้าวอ้าว
ถิ่มหัวได้ท่านี่
ตามลงมาเสียนิสัยบ่เบิ่งกันไปเบิ่งกันไป
เออบ่มีอากาศแต่ก็ถือว่าเบาอยู่ดอก บ่แพ้ของหมอดอก
ไม่แพ้บ่แพ้นะครับเลขห้าสิบนี่บ่แพ้ดอก
สี่สี
โอเลขสี่สิบแม่นเพราะว่าเลข
อีกร้อยสิบปีได้ของเขาอีดอกแต่ว่ามันบ่ขามหน่อยเนาะ
เออเลขเก้าสิบที่มันยาก
สองร้อยสี่สิบผ่านนะครับ
อีกร้อยห้าสิบนะครับ
โอ้โบนาได้เนาะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
สองร้อยสี่สิบห้าแล้วสองสอง สี่สองร้อยห้าบ่มีเสียแต่ว่าสิกินได้บ่ ปาดบอกไปคือหมุนเบ้าคักเนาะ สูสีนะครับสูสีมากๆนะครับกำลังหกสิบอีกร้อยสามสิบบ่ได้เด้ออ้าย บ่เป็นตาได้แต่ว่าเขาบ่เสียดอกแต่ว่าสิกินบ่เนาะ
เปิดได้บ่เท่าละ
โอ้เบาคักหน่อย
คือเดี๋ยวนี้ต่างฝ่ายต่างบ่ทันแพ้
ได้รุ่นนะครับได้รุ่นนะครับ
ไม่นับพอซื้อซะ
ว่าอีกร้อยหนึ่งผมว่าสูสีนี่กำลังบ่ทันได้แปดสิบแม่ สองร้อยแปดสิบผ่านไปนะครับอีกร้อยวิ โอ้เบาของเขาไม่อาย ยังยังยัง
โอ้ยเขาก็ร้อย
กำลังสองร้อยเก้าสิบ เขาเขาสิสนะเสยวะ
เดี๋ยว
สนะเสยวะ
สาม
สามร้อยผ่านไป สามร้อยแล้วนะครับ โอ้ยเขาเขาสิสนะเลยอ่ะ
แม่มันสิเบียดไปทางไฟละตอนนี้
โอ้ยเบาหัก
ตอนนี้ร้อยสองร้อยยี่สิบพันไปเจ็ดสิบยี่บ่ผ่านบ่ผ่านเจ้าเจ้า เบียดเบียด
เบิ่งกันเลยนะครับเบิ่งกันเลยนะครับ
เบียดเลขบนนะครับพี่น้องครับ
ว่าเขากินเลยอ่ะหน่อย
บ่กินบ่ได้กล้องมันมันใกล้เข้าเด้เนี่ย
ๆเออนั่นล่ะ
สามสิบห้าอีกห้าสิบห้าบ่ได้เจ้าออกแปดสิบไปหาแปดสิบห้า พวกเล่นแปดสิบนั่นเตรียมเลยครับเข้าแถว เห็นบ่น่ะไก่ว่างมันถีบโตเนี่ย
บ่แล้วไอ้มันมันสีนั่นที่เท่นี่มันมันสิมาองศาต่อหน้าเฮาไหม
แม่นแต่ก็บอกไฟบ่เกินเก้าสิบเลยได้บ่เกินน่ะเชื่อนี่พอมันจ่อแล้วเห็นบ่น่ะเห็นบ่ถิ่มแล้ว ออกแปดสิบห้าคือว่าเด้
ยังยังยัง
ยังนี่
กำลังหกสิบ
หกสิบจากหันสามสิบโดยประมาณ
เจ้าครับน่าจะเจ้าแพ้บนนะครับ
แต่ว่า
ยังกำลังเจ็ดสิบ
กำลังเจ็ดสิบได้แปดสิบห้าไฟนั่นได้แปดสิบห้าครับคือว่าเด้ นี่เขาก็ได้เจ็ดสิบห้านะ
ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าไก่แห้งนะครับไก่แห้งนี่ครับก็ได้แปดสิบผ่านไปอีกเท่าฟ้าแปดวินะครับออกบ่เกินเก้าสิบครับเพชรจะได้ก็บ่เกินนะครับ ถ้าก็ได้แปดสิบห้านะครับตามตุ้มมา
หวาถ่าย เก้าสิบเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบพอดีนะครับผมทีมงานเสียถาสั่งลุยนะครับ